สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะค่ะ ตอนนี้พบกับช่องพายผู้ชายน้องเนเปียค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ วันหยุดนะคะ วันนี้น้องเนเปียไม่ได้ขายผลไม้ออนไลน์นะคะ แต่วันนี้นะคะ เรามีก๋วยเตี๋ยวเรือปันสุกมาให้ชาวช้างได้กินกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ช่องพายภูทรายน้องเนเปียที่เข้ามาเป็นกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะสวัสดีแม่ควาสวัสดีค่ะ แม่ควาแม่ครัวแม่ครัว <laughs> ค่ะวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็ได้ทำก๋วยเตี๋ยวปันสุกนะคะ วันนี้นะคะ คุณพ่อสมบูรณ์นะคะ ท่านก็เป็น เจ้าภาพนะคะ น้องเนก็ขอร่วมเป็นเจ้าภาพกับคุณพ่อด้วยนะคะ วันนี้นะคะ คุณพ่อสมบูรณ์นะคะ เดชขจรเจริญศรีนะคะ คุณพ่อท่าน ให้มาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็คือมอบหมายให้น้องหมิวนะคะ ได้เป็นตัวแทนนะคะทำก๋วยเตี๋ยวไปแจกชาวช้างนะคะ หรือชาวช้างท่านไหนนะคะ สะดวกมากินที่บ้านน้องเนก็มาได้นะคะ อยู่ที่บ้านตรงสี่แยกวงเวียนพระครูประกำช้างค่ะ ทั้งชาวช้างที่ช้างตกงานนะคะ แล้วก็ทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่นะคะ ตอนนี้กำลังแพ็คก๋วยเตี๋ยวนะคะ จะเอาไปส่งที่วังทะลุนะคะ คุณพ่อบอกว่าเอาไปส่งให้พ่อควานแม่ควานที่วังทะลุด้วยนะลูกนะคะ ตอนนี้ก็จะทำไปส่งนะคะ ประมาณ 40 ชุดนะคะ 30 กว่าชุด นะคะ นี่ตอนนี้กำลังลวก อันนี้เป็นหมูนะคะ มีหมูกับมีเนื้อนะคะ มีหมูกับมีเนื้อนะคะ วันนี้ทำ2หม้อใหญ่นะคะ ประมาณ200กว่าชามนะคะ วันนี้นะคะ ประมาณ200กว่าชามนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรที่บ้านหนูเองนะคะ อันนี้หมูนะคะ แล้วก็ยังมีของอยู่ในถัง อีกนะคะ ก็จะเป็น นะคะ ลูกชิ้นนะคะ เนื้อแท้หมูแท้เลยนะคะ มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อนะคะ มีทั้งเนื้อแท้หมูแท้ อันนี้เราใช้แบบนี้จริง ๆ เลยนะคะ ที่ร้านก็แบบนี้เลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรที่บ้านหนูเองนะคะ กำลังจะทำไปส่งแล้วก็มีพริกขั่วเองนะคะพริกขั่วเอง พริกขั่วเองค่ะนะ อันนี้แม่ก็เจียวเองนะคะ วันนี้ขอแรงแม่นะคะ วันนี้ขอแรงแม่มาช่วย1วันนะคะ อันนี้เจียวเอง อันนี้คั่วเองนะคะคั่วเองตำเอง น้ำตาลซื้อมานะคะ อันนี้ก็ทำเองนะคะ ก็เปิดว่าได้ละบัดนี้ อันนี้ก็ทำเองนะคะ เขาเอิ้นหยังก็เอิ้นน้ำส้ม
ส้ม มีตะไคร้มีข่ามีกระเทียมขั่
น้ำส้ม มีตะไคร้
วพริก
มีข่า
สะอาดปลอดภัย
มีกระเทียม มีพริกนะคะคั่วใส่กันแล้วก็มาปั่นนะคะ ปั่นแล้วก็ใส่น้ำส้มแล้วก็จะหอมนะคะ อันนี้ ทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะแม่ทำเองทุกขั้นตอน แล้วก็จะมา มีผักนะคะ ผักมีมะระกินแกล้มนะคะ มีถั่วงอก มีโหระพานะคะ มีถั่วนะคะ ถ้าได้ไปกินที่ร้านก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้แพ็คมาเรียบร้อย เตรียมจะไปส่งแล้วนะคะ เตรียมจะไปส่งแล้ว อันนี้เส้นก็น่าจะหลายโลอยู่นะวันนี้ มาได้ยีนะคะ หมอกำลังเดือด โอ้ยหอม หอมแบบหิวข้าว อันนี้เป็นเครื่องตุน ประมาณว่าเครื่องตุนยาจีนบ่แม่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เครื่องตุ๋นยาจีน
เครื่องตุนยาจีนนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้ช่องนี้เนื้อเด้อนี่เนื้อเด้อผู้ใดบ่กินหมูก็มีจ้า ผู้ใดบ่กินหมูก็มีจ้า เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอน เอาของไปส่งที่เอาก๋วยเตี๋ยวไปส่งที่วังทะลุนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะคุณนะ มาแล้วคุณมาทักทายคุณพ่อคุณแม่หน่อยเร็วคุณยาย ย่างไปใส่เนอกบัดนี้แผ่นกล่องไปบ่ทัน
สวัสดีค่ะ ตื้นตันใจหลาย
ตื่นตันใจหลาย
<laughs> ตื้นตันใจหลายที่เจอพอ
อวยพรก่อนได้ไหมอวยพรก่อนได้ไหมอวยพรให้คุณพ่อสมบูรณ์หน่อยแม่
ค่ะ
แล้วก็ FC ทุกๆท่านด้วย
ค่ะ บุญกุศลเด้อซอยคำซอยสู้พอสมบูรณ์เด้อ FC ทุกๆคนทุกๆท่านเด้อปกปักรักษาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาตลอดทั้งพระครูประกำสร้าง ทุกท่านเด้อทั้งตลอดทั้งพอเฒ่าสารงามปกปักรักษา FC พอสมบูรณ์กับพอสมหมายกับ
พอสมบูรณ์แล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะ
พอสมบูรณ์ และก็ FC ทุกๆคนน่ะนะ
รวมถึงพ่อสมหมายเนาะถ้าไม่มีท่านมาอุดหนุนผลไม้เราก็จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่พอมีผล
ไม่มีปัจจัยมาทำก๋วยเตี๋ยวร่วมด้วยกับคุณพ่อสมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็เอาปัจจัยที่หนูเขาเรียกว่าอะไรคะแนนที่ขายกล้วยได้เมื่อวานนะคะ มาร่
ขอบคุณหลายๆ
วมกับคุณพ่อสมบูรณ์ด้วยนะคะ
ตื่นตันใจหลาย
<laughs> เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่วังทะลุเลยนะคะ
กราบขอบพระคุณคุณพ่อสมบูรณ์นะครับที่มอบก๋วยเตี๋ยวมาให้ ทางร้านน้องนะครับ โยมเพิ่นหลับคนหนึงนะโยม จะเพิ่นหลับเอาเนี่ย
รับเอาบ่ รับไปไทยอ่ะ
กราบขอบพระคุณคุณพ่อสมบูรณ์นะครับ ที่มอบ ก๋วยเตี๋ยวให้นะครับตอนนี้มอบให้วังทะลุแล้วครับ
ขอบคุณครับ
มาเดี๋ยวเลยครับโยม ครับ รับน้ำเพิ่นนะโยมรับน้ำเพิ่นไหมนะ
ยังก่อน
รับก๋วยเตี๋ยว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพี่สมบูรณ์นะคะที่เมตตาก๋วยเตี๋ยวให้พวกควานได้ทานมื้อเที่ยงนะคะกราบขอบพระคุณพี่สมบูรณ์ค่ะ
ครับ ครับ
ขอให้พี่สมบูรณ์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ
ครับ
แต่ว่าขนมันลุก มันบ่เลียนดอกวะอยู่ยุ่งพวกกับมันอยู่หมามันเขาซื้อดอก
นี่คือบรรยากาศคุณพ่อคุณแม่ควานช้างนะครับ มาทานก๋วยเตี๋ยวครับ
ใจน้องน้ำเด้อ
อย่าวายจันเด้อเอามากันไปเลย มากันดีเอาไปเลยไปเลย
คนช้างมาทยอย ห่อไปกินที่บ้านนะครับ
ผู้อื่นมาเหยียบหางมาเลยมันกับบอกกันมาจน
เอาน้ำเนาะเอาน้ำอ้อยเขาห้วยนาเนี่ยอันนี้เขาก็จังไปเอาน้ำสดเขานี่ใส่มันก็แซ่บแล้วเออน้ำห้อน
นี่ครับแม่ค้าครับ
สวัสดีค่ะ ดูหม้อก๋วยเตี๋ยว
นี่นะครับวัตถุดิบครับ โอ้หอมน่ากินมากเลย
เอาไปใส่กับมานั่งหนี
มีเนื้อเปื่อยแล้วก็เนื้อสด วันนี้ แม่ค้าขายผลไม้เป็นแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวครับวันนี้
เอาแล้วแล้ว แต่ผมมันอยู่นี่
พอเอามาเอา
ไปแล้วตามมาแล้ว
ไปเอามาแล้วไปอันนี้มาแล้ว
ดูบรรยากาศรอบๆนะ
เออ ตะโลกที่เตย เตียนที่เตียนอันนึงเด้อหมิว
อ้นนะยังอ้นนะยัง อ้นใกล้เจ
ตามมายืนถ่ายให้เอาเลยจ้า
ยังก่อน
ตามมายืนถ่ายให้เอาเลย
กุ้งตี
ของตา เบิ่งหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาดูหม้อก๋วยเตี๋ยวเรา กำลังปรุง
จับโทรศัพท์ไปดีก่อนเดี๋ยว
ครั้งที่สาม
เดี๋ยวหล่นจุ๊บลงไปนะก็โอ้
จ้าจ้าเชิญค่ะจ้า
หกถุงเด้อน้องบิว หกถุงเด้อ
จ้า
น้องบิว มาค่ะมาค่ะสวัสดีค่ะ ที่นี่บอกที่นี่เนาะ
กินนี่น้ำฮ้อน้ำก็ได้ครับ
เอากลับบ้านเลยค่ะ
โอ้โห เนี่ยมิวคล่องมากเลยครับก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวทาแป๊บเดียวได้ตากำลังสิแล้วเดี๋ยวเห็นตายอันนี้ล่ะเดี๋ยวมันครบแค่ถุง เออตักห่อเอา
สงสัย มีทุก
ถุงบ่พอมาให้จังไดสิได้ถุงอีกวะ
เก้าอีกอะไรตัว
เจ้าไปซื้อแล้วบ่ต้องให้เพิ่นอันต้องเอาเงินให้เพิ่น
นะได้ แต่ว่าที่แรกก็บอก
ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวก็ได้หมดลงแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวได้หมดลงแล้วตอนนี้เหลือแต่ควานช้างที่บ้านตัวเองนะคะกำลังจะ กินกันนะคะ กินน้ำก้นหม้อนะคะ ตอนนี้นะคะเหลือนิดนึงนะคะ พอได้กินนะคะ
ตอนนี้ควัน
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อสมบูรณ์นะคะ
ตาหน้าปลาไปครับพ่อ
ที่ เป็นเจ้าภาพนะคะวันนี้น้องนี้ก็ขอร่วมด้วยนะคะ
ป้าเลี้ยงลืออีหลีคนแตกบึ้ม
วันนี้ก็ขอร่วมด้วยนะคะ
ตามโนนบ้านคนละไปว่า
นะคะกราบขอบพระคุณคุณพ่อสมบูรณ์นะคะ ที่ เป็นเจ้าภาพนะคะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะช้างนะคะ ขอให้คุณพ่อและครอบครัวคุณพ่อนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองค่ะหน้าที่การงานกิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ คุณพ่อขาขอให้ปู่ประกำพญาช้างสารพญาพุทธสารปกปักรักษาครอบครัวคุณพ่อนะคะให้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันตรายทั้งปวงค่ะ
นี่ปุ๊กอันนี้พริก
แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา เมตตาอุดหนุนผลไม้ครอบครัวน้องเนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้
บ่เห็น
ทางบ้านแม่หนูก็รวมเป็นเจ้าภาพด้วยนะคะ วันนี้นะคะว่าจะเอา200ชามนะคะ
เหลืออันนี้
ไป200ชามนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะ หนูก็จะขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็จะเก็บของเก็บอะไรขึ้นรถแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียกว่า